เจอกับ New Shape 5 เกียร์ตัวแรกครับ ปี 12-13 ครับ เสี่ยบีทครับ เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีนะ อยู่ในตัวเมืองปราจีนก็วันนี้มา remap กัน เขาบอกไปถามเจ้านั้นเจ้านี้มาเขาบอกว่า New Shape 5 เกียร์เนี่ย remap แล้วชอบไฟโชว์ อีกอย่างหนึ่งคือที่มีโทรมาถามกันเยอะๆ ก็คือไป remap มาแล้วเบิ้ลตัดแล้ว ดับครับ รถดับไปเฉยๆอย่างนั้นน่ะแล้วสตาร์ทใหม่ก็สตาร์ทได้ พอเบิ้ลตัดใหม่ก็ดับอีกนะครับ ก็มาแก้กันอย่างนี้เยอะสำหรับ New Shape 5 เกียร์นะครับ New Shape 5 เกียร์ ก็ ตัวนี้รถวิ่งดีครับ สภาพ เครื่องยังสมบูรณ์อยู่ แต่วิ่งเยอะแล้วฮะ หลายแสนโลแล้ว มีอาการคลัตช์ลื่นนิดๆ วันนี้ remap step 2 จูนควันอยู่ 40% นะฮะเสี่ยบีทครับ ลงมาจากตัวเมืองปราจีนนะครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ของเดิมอืดไหม
อืดครับ
เจอ remap เข้าไปเป็นไง
โอ้คนละคันเลยครับ
ดึงหน้าตั้งเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่ะ อันดับแรกไม่ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทครับบิดกุญแจเลย
ต้องเหยียบเบรกนะพี่เพราะไม่มีเบรกมือ
<laughs> ตัวนี้เป็นเพลาลอยนะฮะ ต้องเหยียบเบรกไว้นะครับ เดี๋ยวรถไหลนะครับนี่ก็สตาร์ทได้เลย โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับสำหรับ New Shape 5 เกียร์ เมื่อกี้ซัดมามีไฟโชว์ไหม
ไม่มีครับ
ระเบิดตัดยาวๆเลย
ครับผม
นะครับ ไฟ New Shape 5 เกียร์ต้องมั่นใจนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านเขาไปจูนมาหลายๆคันก็งานแก้เยอะ แต่ผมก็ไม่ได้โพสต์อะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจูนใหม่หมดเลย คันนี้จูนใหม่ครับ ไม่เคย remap มาก่อนฟังเสียงเบิ้ลตัดครับเสี่ยบีทเบิ้ล เบิ้ลตัดยาวๆไม่มีไฟโชว์เลยนะครับคันเร่งตึงเลยนะครับคันเร่งตึงเลยใครบอกว่า New Shape 5 เกียร์เบิ้ลตัดแล้วไฟดับนะรถดับนะฮะมาแก้กันมาดูกันลองวิ่งกันดูครับพร้อมนะ ใส่กันหนึ่งพร้อมแล้วไป โอ้โห เสี่ยบีใจเย็นๆครับเดี๋ยวคลัตช์จะลื่นซะก่อนกลับบ้านเก่าซะก่อนนะครับ รถหลายปีแล้วนะรถก็ 7-8 ปีขึ้นแหละนะออกปี 12 13 ปีนี้ปี 2020 แล้วครึ่งปีหลังแล้วนะครับ ก็จบสวยไฟไม่มีโชว์ควันสวยๆแบบนี้เลือกได้อิสระเลย ที่สำคัญครับ remap 5 เกียร์สำหรับผม remap Power X ไม่ต้องผ่ากล่องครับใช้เครื่องมือแท้ฮะไม่ต้องผ่ากล่องนะครับรถไม่ช้ำครับ โอ้มาแล้วเอา ครับ ควันสวยๆยาวๆเลยครับ New Shape 5 เกียร์ครับ ขอบคุณเสี่ยเบียสปราจีนบุรีครับ